สโมสรยังยืนกรานวางแผนฤดูกาลหน้าโดยมีเอริก เทนฮากเป็นผู้จัดการทีม เป้าหมายหลักคือลดต้นทุนและปฏิบัติตามกฎระเบียบทางการเงินของพรีเมียร์ลีกและยูฟ่า อนาคตของจาดอน ซานโชน่าจะจบลงแล้วที่แมนยู
มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน อดัม คาฟตันจาก The Athletic รายงานไว้เมื่อคืนนี้นะครับว่าสำหรับตอนนี้สโมสรแมนยูยังคงยืนกรานว่าพวกเขากำลังวางแผนโดยคำนึงถึงเอริก เทนฮากในฤดูกาลหน้า ถึงแม้ว่าจะเห็นหลักฐานเพียงพอว่าจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ เอเนออส ไม่ได้มองหรือคาดหวังว่าเอริก เทนฮากจะประสบความสำเร็จที่นี่ แต่ก็ขาดตัวเลือกชั้นนำในตลาดผู้จัดการทีมนี่แหละ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการไล่เขาออกและจ้างคนใหม่เข้ามาแทนด้วย กล่าวคือทุกกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เงินมากขึ้นกว่าเดิมครับ เอเนออส เนี่ยพยายามลดต้นทุนของแมนยูอยู่ โดยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการปรับโครงสร้าง โดยสโมสรเนี่ยสูญเสียเงินโดยรวมไป 12 ล้านปอนด์ แม้ว่าจะมีรายรับ 648.4 ล้านปอนด์ก็ตาม แมนยูหวังนะครับว่าการตรวจสอบภายในเพื่อประหยัดต้นทุนจะช่วยให้พวกเขาปฏิบัติตามกฎระเบียบทางการเงินของพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าทำให้มีการลงทุนทำทีมที่มากขึ้นนั่นเอง ส่วนแรกของการทบทวนตรวจสอบคือมุ่งเน้นไปที่ต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปร เช่น ซัพพลายเออร์ สาธารณูปโภค และการเดินทาง ส่วนที่2เนี่ยในปลายปีนี้ก็จะพิจารณาจำนวนพนักงานของสโมสร โดยที่ เอเนออส เนี่ยดูนะครับ พอมองไปแล้วเนี่ยจำนวนพนักงานของแมนยูมีเยอะกว่าสโมสรอื่น เมื่อเทียบกับทีมฟุตบอลในอังกฤษด้วยกัน ล่าสุดครับเซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยได้สั่งให้ทีมงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฟุตบอลเนี่ยของแมนยูเนี่ยกลับเข้าออฟฟิศทั้งในแมนเชสเตอร์และลอนดอน โดยยืนยันครับว่าสโมสรจะต้องยุติวัฒนธรรมการ work from home ลง ความคิดริเริ่มนี้นำโดย เอเนออส และส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่ในระหว่างการประชุมเมื่อวันพุธ แผนต่างๆได้รับการตอบโต้จากสมาชิกของผู้นำบริหารของสโมสร รวมถึงแพทริก สจ๊วต CEO ชั่วคราว ซึ่งมีการประกาศลาออกไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นอกจากนี้ในการประชุมเมื่อวันพุธ เซอร์จิม แรดคลิฟส่งข้อความร่วมกับชองโครสบอง โดยบอกทีมงานแมนยูว่าพวกเขามั่นใจว่าแดนแอชเวิร์ธจะเข้าร่วมสโมสรเร็วๆนี้ และเซอร์จิมยังกล่าวย้ำอีกครั้งว่าแมนยูจะเป็นสโมสรชั้นนำอีกครั้งในไม่ช้า และเขามีความมุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดขึ้นเร็วที่สุดครับ การเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้น และตอนนี้เราก็เห็นหลายๆอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับในสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ก็หวังว่าทุกอย่างตรงนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงให้มันไปในทางที่ดีขึ้น และผลักดันสโมสรเราให้กลับมาเป็นระดับท็อปอีกครั้งครับ อีกหนึ่งข่าวของวันนี้ฮะ ล็อบดอสันนักข่าว tier 2จาก ESPN รายงานว่าแมนยูคาดหวังให้จาดอนซานโชออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าเอริกเทนฮากจะเป็นผู้จัดการทีมต่อไปหรือไม่ก็ตาม อนาคตของเทนฮากเนี่ยยังถูกตั้งข้อสงสัยหลังจากฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวัง แต่แมนยูก็ยังคงวางแผนปล่อยซานโชออกไปอยู่ดีครับ เทนฮากเนี่ยเปิดโอกาสให้ซานโชเพื่อขอโทษเขาแล้วนะ กับการกระทำบนช่องทางโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตาม แหล่งข่าวกล่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่อาจจะเกิด เขาเรียกว่าอะไร เกินกว่าจะซ่อมแซมได้แล้ว และการเริ่มต้นใหม่ของซานโชที่อื่นเนี่ยจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายครับ ตามนั้นฮะ เขาควรไปยังไงผมก็รู้สึกว่าเขาควรไปครับสำหรับจาดอนซานโช ต่อให้เขากลับมาฟอร์มดี ต่อให้เทนฮากไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมมองว่าเขาก็ควรออกจากสโมสรอยู่ดี สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องอะไรมากมายนะ คือเราไม่ได้ต้องการให้คนที่นิสัยแบบนี้อยู่ในสโมสรของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่เสียดายเลยนะ ถ้าเขาย้ายทีมไปแล้วไปเล่นดีกับสโมสรอื่นก็ตามครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ